เฮ็ดตาส้มตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งแท้น้อถ้าอ้ายบ่มีใจก็อย่า
พี่ไผ่พี่ไผ่ มารีวิวรถให้หน่อยครับพี่
ครับ
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าว
รถใหม่นะครับ จากโตโยต้าโชว์บนนะครับ คันนี้ใช่ไหมไกด์
ใช่แล้วพี่จัดไป
เดี๋ยวพา มาลูกค้ามาดูนะตัวนี้เข้าใหม่นะครับ เข้าใหม่ เป็น All New Isuzu ตัว Z นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบ ขับรถปวดขานะ ไม่ต้องห่วงคันนี้เกียร์ออโต้เดี๋ยวพาไปดูข้างใน อันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight ด้วย นะครับ เรามาดูข้างใน ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ เป็นกุญแจสองดอกไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ มาดูเลยนะฮะ คือมันจะอัจฉริยะไง เวลาเข้ามาใกล้ๆรถเรากดแค่นี้นะฮะ จะมีไฟขึ้นนะครับ แล้วก็เข้ารถได้เลยนะครับ พอเข้ามานะครับ เราก็แค่เหยียบเบรกนะครับเนี้ยกุญแจเราไม่ต้องใช้นะเหยียบเบรกแล้วก็จะมีปุ่ม start stop นะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ไปเลยนะครับ ได้นิดเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu All New นะครับ ตัว Z เกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายนะครับ นะฮะ รถปี 2558 หรือว่าปี 15 นะครับขับเปิดได้นะ สวยงามนะครับ นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ควบคุมสวิตช์กุญแจอยู่ที่พวงมาลัยสามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ เครื่องเสียงรุ่นนี้พิเศษนะครับเป็นจอสัมผัสนะ สามารถสัมผัสได้นะครับ นี่มีนำทางนะครับ ออปชั่นครบนะครับอย่าลืมนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ Isuzu All New คันนี้รับประกันเครื่องยนต์ให้1ปี 50,000 โลนะครับของโตโยต้าโชว์บนเรานะครับ แถมฟรีเคลือบแก้วนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับออกรถ0 บาทนะครับ เข้ามาดูได้รถที่นี่มี500กว่าคันนะครับ สำหรับคันนี้จะมีคร่าวๆให้ดูประมาณนี้นะครับออกรถ0 บาทนะครับอย่าลืมนะครับคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อเบอร์ไผ่ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รีวิวอะไรมากนะครับโอกาสหน้ามีคันไหนดีๆเดี๋ยวไผ่จะนำเสนอนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับครับ
โอคือมาไงเอาหายแท้โอเห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำกะกะกะทิหูบ่ว่าอายนั้นมักคนดี
น้ำยังล่ะ
หูบ่ว่าอายแพ้ความข่าวจังสีทะดี